สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ ช่องลุงวีพาหาอยู่หากินพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ วันนี้พอดีเครื่องซักผ้าเครื่องนี้นะครับ มีปัญหาเป็นเครื่องของ LG นะครับ มันมีปัญหาถังเหวี่ยงนะครับ ถังเหวี่ยงเอ้ยถัง ปั่นเนี่ยมันเหวี่ยงครับเหวี่ยงโดนขอบเนี่ยครับ ดังมาก นะครับ ลุงวีก็เลยว่าจะลอง ซ่อมดูนะครับ จะลองซ่อมด้วยตัวเองนะครับ ว่าจะมีความสามารถทำได้ไหม เดี๋ยวจะถอดออกมาดูว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับ ถ้า ทำไม่ได้ยังไงค่อยพึ่งช่างอีกทีนะครับ แต่ว่า ต้องใช้ความสามารถของตัวเองก่อนนะครับ ว่ามันจะได้ไหม นะครับ เดี๋ยวทุกคนตามไปดูนะครับว่าลุงวีจะทำได้ไหมนะครับ ว่าจะประสบผลสำเร็จไหมเราเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มเลยนะครับเดี๋ยวถอดเลยนะครับ ซ่อมแล้วนะครับ จะซ่อมแล้ว เริ่มถอดแล้วนะครับ เริ่มถอดแล้ว ครับ แรกมันต้องถอดตัวนี้ออกกันก่อนนะครับ เนี่ย มันต้องหาวิธีการว่าจะต้องถอดออกมาก่อนว่าจะถอดยังไงแล้ว จะได้เอาถัง ปั่นออกมานะครับ ออกมาดูว่ามัน จะมีปัญหาอะไรครับ แต่ถังปั่นผ้าไม่มีปัญหามีแต่ถังปั่นแห้งนี่แหละครับ มีปัญหานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยติดตามดูนะครับ ตอนถอดเสร็จนะครับ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ถอด ด้านหลังนะครับ ออกมาแล้ว สภาพดูตอนนี้ครับ ถอดด้านหลังออกมานะครับ เราจะมองเห็นมอเตอร์มันแต่ว่า คงจะเอาออกไม่ได้แล้วเพราะว่า มันจะต้องถอดเนี่ยถอดแยกชิ้นตัวนี้ก่อน นะครับ เนี่ย ต้องแยกชิ้นตัวบนตัวล่างก่อนหน้าถึงจะออกได้ นะครับนี่ระบบไฟระบบอะไรก็ โอ้คงจะยุ่งยากพอสมควร นะครับ แต่ก็ต้องลองดูแล้ว นะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับผม ถอดออกมาได้แล้วครับ เจอแล้วครับตัวที่มันพังนะครับ เนี่ย ลูกยางมันแตก เนี่ย ลูกยางแตกเดี๋ยวก็จะออกไปซื้อลูกยาง นี่คือข้างใน สกปรกมากเลยเดี๋ยวต้องทำความสะอาด เดี๋ยว ครับไปลูกยางกลับมาค่อยจะมาทำความสะอาดนะครับ ได้มาแล้วครับลูกยางตัวใหม่ นะครับผมไปซื้อมา สดสดร้อนๆแต่ ไม่มีเหมือนตัวเดิมครับแต่เขาก็บอกว่า ใช้กันได้ครับบอกว่าแบบเดิมเขาไม่ผลิตแล้วนี่ครับ ราคาตั้ง100 บาท แบบเดิมเขาไม่ผลิตแล้ว แบบ ใหม่เนี่ยมันเป็นแบบเกลียวครับ ใช้หมุนเอาแต่แบบเดิมเนี่ยจะกดช่างเขาบอกว่ามัน ยาก กดเข้าไปแต่ตัวใหม่นี่หมุนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวก็จะทำพิธี ประกอบคืนละครับทีนี้ครับผมเดี๋ยวดูกัน ครับเดี๋ยวจะต้องทำความสะอาดนะครับเพราะว่าดูสกปรกมากเลยนะครับ เพราะ ถ้าไม่ทำความสะอาดเดี๋ยวมันก็เวลามันหมุนมันก็จะตีกระเด็นถูกผ้า ผ้าก็จะไม่สะอาด เราจะต้องทำความสะอาดในถอดแล้ว เราจะต้องทำความสะอาดสักหน่อย ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ ประกอบคืนแล้วนะครับสรุปก็2จุด คือจุดหนึ่งก็ลูกยาง นะครับลูกยางแท่น ปั่นแห้งนะครับ และอีกจุดหนึ่งก็ สายท่อน้ำทิ้งนะครับ แต่เราไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่เราโดยใช้เชือกมาผูกเอาไว้ครับ แต่ก็ใช้ได้ครับ นะครับ ต่อไปก็จะได้ทดสอบเครื่องนะครับ ทดสอบว่า ได้ผลหรือไม่ที่เราทำมานะครับเดี๋ยวติดตามดูครับ ครับตอนนี้ก็ประกอบคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไรเรามาทดสอบกันนะครับ ดูซิว่าจะประสบผลสำเร็จไหม อ้าวเราไปดูกันเลยเราคือ ปั่นปกติก่อนนะครับ เดี๋ยวเปิดไฟกัน เครื่องปั่นปกติโอเค โอเค เครื่องปั่นปกติเราแสดงว่าเราเสียบ ไฟไม่ผิดแน่ เราจะมาดู ปั่นแห้งทีนี้ปั่นแห้ง เสียงทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วนะครับ ทำงานแล้วครับเงียบดีเงียบเลยไม่มีแขว่งเลยครับ เงียบดีเงียบดี โอเค ถือว่างานนี้ประสบผลสำเร็จครับลุงวีประสบผลสำเร็จครับ โดยไม่ต้องเสียค่าช่างเลยแม้แต่บาทเดียว เสียค่าอุปกรณ์ค่าอะไหล่100 บาท นะครับแค่น ปั่นแห้งนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะดูระบบเบรกนะครับระบบเบรกเป็นยังไง จืด โอ้โหระบบเบรกก็ ใช้ได้ถือว่า จบครับงานนี้ประสบผลสำเร็จครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ